ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เจอกับนาฟอีกแล้วนะคะ ห่างหายไปนานก็คือวันนี้ด้วยความที่ฉันเนี่ยอยากจะเป็นแบบวัยรุ่นเมกาไง ก็เลยแต่งตัวแบบกระโปรงลายสก๊อตเสื้อสีดำแบบนี้เลยจ้ะ เรื่องของเรื่องก็คือวันนี้เราจะไป KFC ที่เปิดใหม่กัน บอกว่า feel เหมือนอยู่ต่างประเทศมากๆ แต่ก่อนไปเนี่ยเราต้องมาเริ่มแต่งหน้ากันก่อนนะคะ มาที่ตัวแรกเลยก็คือตัวนี้ที่จะใช้เป็นของ Bobbi Brown นะคะ ลงไปก่อนแต่งหน้า เราจะแต่งแบบรีบๆ เพราะว่าวันนี้เราไม่ได้มาคนเดียว เรามีทีมงานของเรามาอีกประมาณสิบกว่าคน ลืมพูดเรื่องคอนแทคเลนส์นะคะ คอนแทคเลนส์ก็คือ naffy naffie Lens นั่นเองนะคะ รุ่นนี้ชื่อว่า Fiona Grey ค่ะ เลนส์นิ่มมากๆ ขนาดก็คือ สิบสี่จุดสอง ก็คือใหญ่กว่าตาดำเรานิดเดียวเองค่ะ มันจะเป็นแบบขวดนะคะ แต่ว่าแบบ glitter เนี่ยมารออีกประมาณ สาม เดือนมาจากเกาหลีแล้วจ้ะ ขอขายของตัวเองหน่อย ต่อไปนะคะที่เราจะใช้ก็คือรองพื้นค่ะ ก็คือตัวนี้เลย เบอร์ หกหกสี่ Medium Light Shell นะคะ ต่อไปนะคะก็คือคอนซีลเลอร์ของ Hourglass นั่นเอง เบอร์ Cotton และถ้าใครที่ยังไม่ได้กันคิ้วเนี่ยแนะนำให้เอาคอนซีลเลอร์อะเก็บตรงขนที่มันแลบออกมา แต่ว่าถ้ากันแล้วก็ไม่ต้องใช้นะคะ คือเราจะแต่งแบบเป็นสายฝอแบบง่ายๆ ไม่ยาก ไม่ต้องลงนู่นลงนี่นั่นนะคะ เผื่อใครที่แบบอุปกรณ์ไม่ครบ ต่อไปนะคะ เราก็จะใช้ที่เฉดจมูกนะคะของ Etude ซึ่งอันนี้มันจะเป็นสองหัว อันนี้ก็คือไฮไลท์ อันนี้ก็คือ shading นั่นเอง เป็นสายฝอไง ดั้งเราต้องพุ่งไง แล้วก็หืม ก็เถอะ แป้งก็จะใช้เป็น Laura Mercier นั่นเอง จะใช้เป็นแป้งฝุ่น ช่วงนี้ชอบแป้งฝุ่น พอเราใช้ไอ้แบบตัว shading เป็นครีมแล้ว เราก็ควรจะใช้แบบเป็นฝุ่นด้วยนะ หลังจากที่เราทาแป้ง เป็นอันเนี้ยเออจำชื่อไม่ได้อะแต่ซื้อกับพี่แพท แต่จำชื่อไม่ได้งงเหมือนกันแล้ววันเนี้ยเราแบบผมอย่างนี้คือเรารอผู้ชายมาทำผมให้เราจ้ะ เราจะเป็นสายฝอแบบคิ้วตั้ง คิ้วไม่เล็ก ก็คือคิ้วตามขนคิ้วที่เรามีเลย ต่อไปมาที่ eye shadow นะคะ จะใช้ก็ใส่ฝอเนาะ ก็ต้องใช้ Kylie เลยจ้า ทาที่เปลือกตาเราก่อน ใครอยากให้สีตาชัดควรจะทาคอนซีลเลอร์ที่ตา แต่ว่านาบะไม่ได้อยากให้สีตาชัดขนาดนั้น เพราะว่าเราจะเน้นอายไลเนอร์ไม่ได้อายแชโดว์ แล้วเราก็ใช้สีนี้ ทาต่อ ที่หางตา วันนี้ภาพใน YouTube นับจะสวยนะคะ เพราะว่านับอะมีตากล้องมาถ่ายให้ ถ้าลูกค้าอยากให้ภาพสวยแบบนี้ จ้างมาได้เลยค่ะ มาที่ดวงตาวันนี้ดวงตาเราต้องเด่นอายไลเนอร์เราต้องเฉียบคมก็เลยเลือกใช้เป็นตัวนี้เลยค่ะ เวอร์ แปดแปด Fast Dry Waterproof Liquid Eyeliner ซึ่งตัวนี้เนี่ยคือแบบมันดีมากๆอะดูแค่หน้าปกดูจากดวงตาที่หน้าปกเขาเห็นไหมว่าตาเขาเฉี่ยวคมมากแห้งเร็วในแปดวิค่ะทุกคนเดี๋ยวจะทดสอบให้ดูเผื่อใครไม่เชื่อนะคะว่ามันแห้งเร็วภายในแปดวิจริงๆเราจะลองทาที่มือให้ทุกคนดูก่อนแท่งจับของเขาก็คือจับง่ายเขียนง่ายไม่สะดุดแน่นอนค่ะนี่เราจะมาลอง test ให้ดูกับมือเราก่อนนะคะว่าแปดวิเนี่ยมันแห้งจริงๆมาชึบแปดวิแล้วไม่มีอะ ไว้บีก็คือแห้งจริงๆแปดวิตามที่เขาเคลมนะคะว่าแห้งไวแปดวิค่ะตัวเนี้ยที่เลือกอีกอย่างหนึ่งก็คือกันน้ำกันเหงื่อนะคะไม่เป็นแพนด้าแน่นอนไม่ใช่ว่าแบบเหงื่อไหลน้ำตาไหลดูซีรีส์เกาหลีร้องไห้แล้วแบบตาเราจะเป็นแพนด้าไม่ค่ะตัวนี้ดีหรือเราจะลอง test ให้ดูก็ได้นะคะว่ากันน้ำจะเอาน้ำเทเทใส่ในไหนดี นี่ค่ะทุกคนไม่แพนด้าไม่ไหลเป็นสีดำค่ะทุกคนเจงเดเจงต้องใช้สมาธิในการเขียนอายไลเนอร์นะคะ โอ้โหเขียนง่ายมากนี่ค่ะ ประมาณนี้เราต้องเขียนแบบวาดหางขึ้นไปแบบนี้ค่ะ ประมาณนี้ดวงตาเราก็เฉียบคมแล้วเออลืมบอกไปว่าราคาแท่งละหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทเท่านั้นคุ้มมากๆทุกคนมีจำหน่ายที่วัตสันโลตัสช้อปปี้ลาซาด้านั่นเองค่ะแล้วเราจะเอาอายไลเนอร์เนี้ยแหละค่ะเขียนวาดเป็นขนตาล่างกับเรากับขนคิ้วนะคะเดี๋ยวเราจะวาดเป็นขนตาล่างก่อนให้ดูแบบขนตาเยอะ ขนคิ้วจะใช้เป็นของจูจูเน่นั่นเองนะจ๊ะวาดโครงก่อนเลยค่ะท่านผู้ชมวาดไม่ต้องเข้มมากนะ แต่หางคิ้วอะแนะนำว่ายาวหน่อยแล้วเราก็จะใช้ตัวที่เพิ่มให้คิ้วเราเนี่ยตั้งและฟูก็คือของซาดุ้งนั่นเองทำอย่างเงี้ยกดไปแล้วก็นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าให้คิ้วเราสะดุ้งสะดุ้งหน่อยแก้มของเรานะคะก็จะใช้เป็นอันนี้เป็นสีโมโนพิงของ ทรี ซี อี นะคะ นี่ปัดไปเลยเราจะเป็นฝรั่งแบบอากาศหนาวไงจมูกก็ต้องเป็นสีแหละออกสีชมพู เราจะผสมหลายสีหน่อยต่อไปนะคะขนตาเราก็จะใช้เป็นของ Coslook นั่นเองเป็นเบอร์ สี่ศูนย์สี่ Special Us Us มี Z ด้วยนะจ๊ะทุกคนนี่จะเป็นแบบแท่งแบบนี้เลยติดง่ายพกพาสะดวกทุกคนแต่จะให้ดูก่อนที่เอาอายไลเนอร์แบบว่าวาดเป็นเขียนเป็นขนตาล่างอะคือมันเนียนอยู่นะทุกคนมันดูแบบขนตาเยอะอยู่แล้วแต่ว่าเราจะปัดเพิ่มไปอีก แล้วเราก็จะใช้อายไลเนอร์เมื่อกี้แหละ วาดเป็นอายไลเนอร์หัวตา ต่อไปนะคะมาที่ขั้นตอนสุดท้ายแต่ยังไม่ท้ายสุดก็คือลิปนั่นเองจะใช้เป็นของเจ้านางนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยถ้าใครติดตามนะจะเห็นว่าแบบใช้ตลอดเลยเจ้านางลิปสติกตัวนี้นะคะ เพราะว่าของเขาเนี่ยดีมากๆเลย อันนี้นะคะเป็นกึ่งเนื้อ matte แต่ว่าไม่แห้งนะคะ ยังให้ความชุ่มชื้นกับริมฝีปากของเรา คือ matte แต่ให้ชุ่มชื้นนะคือดีมากๆเลยนะ ของเขานะคะเม็ดสีสวยคมชัดมากๆ pigment แน่นนะคะ แล้วก็กลบสีปากมิด ส่วนผสมของเขาเนี่ยมีน้ำมันทั้งหมด สาม ชนิดนะคะ มี argan oil rice bran oil และ olive oil นะคะ ช่วยให้ริมฝีปากของเราเนี่ยเนียนชุ่มชื้น ปากไม่แห้งนะคะ เรียบเนียน อ่ะ เดี๋ยวเราจะมา swatch ที่แขนให้ดูนะคะ สีแรกก็คือสีพิกุลนั่นเอง ชื่อไพเราะมากเลยนะคะ โอ้โห สีชัดจริงๆ ก็คือปิดเส้นเลือดฉันไปเลยจ้ะ ต่อไปเป็นสีเฟื่องฟ้านั่นเอง แต่จริงๆก็ชอบแบบการออกแบบแพ็กเกจของเขานะ เป็นสีทองแบบอะไรอย่างเงี้ย คือชอบอะต่อไปเฟื่องฟ้าจ้ะ ทาท่าไปเลยจ้ะ อ่ะโห ปิดเส้นเลือดเหมือนกัน ดี สีต่อไปคือสีช้องนาง นี่เลย ช้องนาง ปาดไปเลยจ้ะพี่ เออ ต่อไปเป็นสีเจ้าหญิงรัตติกานั่นเอง นี่รัตติกาก็จะเป็นสีแบบนี้ เดี๋ยวเรามาเลือกกันอีกทีว่านี้เราจะใช้สีแบบอันไหนนะคะ ต่อไปเป็นสีตรีชวา ตรีชวา ต่อไปก็จะเป็นทองกวาวนะยะ ทองกวาว โอ้โห ทองกวาวคือเลิศ นี่ค่ะทองกวาว ต่อไปเป็นสีสร้อยฟ้า สร้อยฟ้าจ้ะ สุดท้ายก็จะเป็นสีนางแย้มจ้ะ อีแย้ม โอ้โห อีแย้มคือแบบแดงอะ แล้วคือกันน้ำแน่นอน ไม่เชื่อ เดี๋ยวเราให้พี่ไกด์เทน้ำใส่มือให้ดู มาเทเลยค่ะพี่ไกด์ เนื้อสีแน่นกันน้ำนี่ ผ้าฉันไม่ติดสีลิปจ้ะทุกคน ดีมาค่ะ เราจะใช้สีช้องนางกันเลย เพราะแบบพอเราเม้มไปเรารู้สึกว่าเออ มันให้ความรู้สึกชุ่มชื้น เรียบร้อยนะคะ เราได้ทาลิปแล้ว อันเนี้ยราคาคือคุ้มค่ามาก สองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น ช่องทางการซื้อก็คือ ท็อป โรตัส วัตสัน อีฟแอนด์บอย บิวเทียม แล้วก็ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะคะ Facebook ก็คือเจ้านางไทยแลนด์ ไลน์ก็คือ แอดไซน์ เจ้านายไทยแลนด์นั่นเองต่อไปก็คือเราจะมาไฮไลท์หน้านะคะ ซึ่งไฮไลท์เราจะใช้เป็นซูเปอร์มัมคอลเลกชันนี้ ไม่แน่ใจว่ายังมีขายอยู่ไหมนะคะ เราจะเลือกใช้สีนี้ ตรงทาทาตรงนี้ไป ก็วันนี้สายฝอเราก็ต้องติดเล็บนะคะ วันนี้เราเลือกใช้ของร้าน Night Everyday เป็นของน้องแฟนเพื่อนฉันเองนะคะ ก็คือเศรษฐกิจอย่างนี้ก็ผันตัวมาขายเล็บจ้ะ ก็คือจะมีหลายลายมาก นอกจากสายฝอก็มีมีหลายลายหลายไซส์ แล้วก็กาวของเขาเนี่ยดีมากๆนะคะ ใครที่แบบอยากติดแบบเป็นบางวันแนะนำให้ติดเป็นกาวแบบนี้ ใครอยากติดนานๆ เป็นแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็มีตะไบเล็บมาให้ ไอ จี ชื่อ Nail Everyday
อ่าไหนวันเนี้ยลูกสาวมาในลุคแบบไหนเนี่ย
มาลุกใส่ฝอจ้ะแม่
มาสายฝอใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวแม่แม่จะจัดให้แบบปังๆปัวๆเลย
อ่ะ เดี๋ยวแม่ต้องมัดแกะให้หนูจ้ะ เพราะหนูเป็นแม่ต้องเป็นเด็กเลี้ยงแกะจ้ะวันนี้ใช่จ้า
เป็นเด็กเลี้ยงแก่นะโอ้ยแม่เนี่ยจะเป็นช่างแบบว่า
ยังไง
ให้ตัวแบบเขาเนี่ยเป็นคนทำเอง แต่แม่จะเป็นคนคอยดูให้มุมแบบว่า texture อะไรพวกนี้ต่าง
พี่แพทช่วยด้วยคือติดไม่เป็น คือติดไม่เป็น คือติดเป็นชั่วโมง ไม่เสร็จเพราะติดแฮนี่แหละ ติดไม่ได้ นี่จะใส่วิกอยู่ ใส่ได้ไหม ได้ยังอ่ะพี่แพท เนี่ย พี่แพทดู
ไปบ้านพี่แพท
เออกูว่าให้พี่แพททำจบ
โอเค โอเค จ้าจ้าไปแล้ว ไปแล้ว ออกแล้ว รอเลย ก็ถึงแล้วนะคะ KFC อันเนี้ยเลยร้านนั่งเล่นมานิดนึงใช่ไหมพี่ไก่
ก่อนถึง
ก่อนถึงร้านนั่งเล่นนะคะ ซึ่งฝั่งตรงข้ามก็คือเลยไปก็จะเป็นเทเอกมัยเนาะแบบรูปร่างของเขาก็คือแบบไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่มีใครเหมือนนะคะ น่าจะเป็นที่แรกของประเทศไทยที่แบบมีแบบนี้ที่สำคัญก็คือฟรี Wi-Fi ฟรี refill ค่ะทุกคนอันเนี้ยไม่ได้สปอนเซอร์จาก KFC นะ แต่อยากมาแนะนำว่ามันเป็น KFC เปิดใหม่ที่ดีไซน์ของเขาเนี่ยเลิศมากๆเห็นไหมว่าทรงไม่เหมือนใครถ้ามาตอนกลางคืนแล้วเปิดไฟก็คือจะสวยกว่านี้มากๆนะคะ
แต่งตัวค่ะก็คือแต่งแต่งตัวมากิน KFC เห็นเขาบอกว่าเปิดใหม่นะคะ ก็เลยว่าเออ แต่งตัวมาเหมือนอยู่แคลิฟอร์เนีย งงมาก เอาพูดตรงๆปะกูเขินแล้ว
เอาละครับหลังจากเราลงเครื่องไปที่เรียบร้อยนะฮะตอนนี้ก็อยู่ที่ซานดิเอโกแคลิฟอร์เนียนะครับก็บรรยากาศที่นี่ต้องบอกเลยว่า KFC เนี่ยไม่เหมือนบ้านเราเลยฮะความแบบยิ่งใหญ่แล้วก็ความอลังการของ KFC ที่นี่มากรับรองว่าใครที่ได้มาที่นี่เนี่ยโอ้โหแบบต้องแบบอยากกิน KFC แบบทุกวันทุกวันเลยทีเดียวใช่ไหมครับนะครับที่นี่ที่ไหนนะแคลิฟอร์เนียซานดิเอโก
ซานฟรานซิสโกแคลิฟอร์เนีย yeah อ๋อ
นะ จริงๆไม่ใช่นะจริงๆอยู่ตรงเอกมัยสำหรับสาวๆสวยๆนะครับถ้าเกิดอยากได้รูปสวยๆนะต้องให้ผมถ่ายเป็นไงนี่
ก็วันนี้นะคะ พามาปิดคลิปที่ร้านอเมริกาโน่คาเฟ่ซึ่งร้านเนี้ยก็เป็นสไตล์แบบอยู่อเมริกันเลยนะคะ สวยมากๆ มีมุมถ่ายรูปเยอะมาก เดี๋ยวมาตามดูรูปใน ไอ จี ได้เลย แล้วนี่ไม่ได้ปิดคลิปธรรมดานะจ๊ะ มี อุปกรณ์ แล้วก็มีเด็กเด็กควบอยู่ข้างหลัง <laughs> โอเค วันนี้ลิปของเราก็คือยังติดทนอยู่กินน้ำกินอะไรก็ยังติดทนอยู่นะคะ เจ้านางลิปสติกค่ะ
อย่าลืมกด unlike อัน <laughs> แล้วกดไลค์กด
กดสแปม
Subscribe
subscribe ให้ช่อง naffy naffie ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ